สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการถอดแผงประตูหน้า และก็แผงประตูหลังของ Civic FC FK กันนะครับ ว่าถอดกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราตามมาชมคลิปเลยนะครับ ที่ถอดแผงประตู Civic FK นะครับ ก็คือขั้นแรกเรายกตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็ใช้ไขควงงัดด้านในนี้นะ แล้วก็ถอดชิ้นนี้ออกมานะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กออกนะครับ แล้วขันน็อตข้างในนะครับ แล้วก็ดึงจากมุมนี้นะฮะ นี่นะครับวิธีถอด แค่นี้นะครับถอดแผงประตูของ Civic เดี๋ยวเราจะพาไปดูถอดแผงหน้าด้วยนะครับเอ้ยแผงหลังนะครับสักครู่นะครับ แผงหลังนะครับก็คือแบบเดียวกันเลยครับ งัดนี้นะครับ งัดออกมา แล้วก็ดึงออกมานะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับ มีน็อตหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ ดึงจากมุมนี้นะครับ นี่ก็จะมีปลั๊กลำโพงนะครับลำโพงเซต tweeter เอาออกนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับแผงหลังนะครับ